เคยเจ็บเพราะรักใคร
ผมจบไปก่อน ร้านเจบีใช่ไหมพี่
หมดไม่ผ่านเพราะรักใคร
คือลองเล่นมุกเลยพี่เต้ย
น้องจงเชื่อใจ เพราะพี่เคยผ่านม
ดอนหน้า
ตึ๊ดตึ๊ดไปหนึ่งอะนะ
า
หน้า
ตึ๊ดตึ๊ดไปหนึ่ง
ในเรื่องการจากลา
เอ้า เอ้า ทำไมกล้องมีแค่ อ๋อ โอเค นึกว่าทำไมกล้อง
โอเคหมดแล้วพี่กล้าลุกกล้าลุก
มีถ่ายรูปผีมีถ่ายน้ำดำแล้วก็
โอเคสวยถ่ายรูปผีถ่ายน้ำดำผมเอา
ไม้ไม้เห็ด
ผมผมเอาไปฉายไป
อ๋อไม้แมทเพื่อน
ไปใช้ไปแล้วก็ขึ้นตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไปแล้วนะ
แดเนียลแฮร์ริส แดเนียลแฮร์ริส ทุกคนตอนนี้พวกมึงอะมาหยิบกล้องไซส์เด็กขี้อะ
อ่า
หยิบบอกมาเลย มึงยอมรับดิสัตว์เจ็ดแม่นี่
อืม
ปาตัวเองก็เปล่า
เห็นไหมมันมันก็ไม่มีใครยอมรับหรอกพี่
เขาก็เป็นพี่ไง
แต่ผมพูฟให้ตัวเองได้อะ
<laughs> อืม คนละเกมไรเหี้ย
กูไม่มีที่ยิงไงกูไม่กูไม่
มามาด้วยกันมาด้วยกันมา
พวกมึงอะควรจะมาห้องใต้ดินกันก่อน มันคือโซนที่น่ากลัวที่สุด
อ่าชั้นสองนะเก้าองศา
ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง ไปอย่าเดินเสียเวลา เอ้ยใกล้อย่าเพิ่งใกล้อย่าเพิ่งหานี้ก่อน
ชั้นสองใช่ไหม
สวิตช์ฟรีสวิตช์ไฟ
ห้องไฟ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดูที่รถให้
Write something เก้าองศา แปดองศา
ชั้นห้องห้องชั้นบนห้องชั้นบนห้องชั้นบน พี่เต้ยอยู่ชั้นเอ้ยพี่พี่ดีเจชั้น อะไร
Kill my friend
สองสองสอง
ชั้นห้องห้องกลางห้องกลางพี่ตามผมมานี่อยู่นี่อยู่นี่
ห้อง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 กลาง
อยู่นี่อะไร
ห้องห้องกลางห้องรถพี่ห้องห้องกลางห้อง
ตามมาตามมาตามมา
ไม่ต้องแค่รู้ก็พอแล้ว
เอาก็
ห้องไหนอะ
ก็อยู่ห้องอะหมดแล้วหมดแล้ว
ไหนอะ
หมดแล้วหมดแล้วก้างจะเอาให้อะ
ไม่ก็หมายถึงมันมันผีอยู่ไหน
ผีอยู่ห้องนี้
ห้องไหนไม่รู้เลย
ห้องเนี้ย
โอเค ghost ghost freezing เอ้ย freezing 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 ไม่ใช่
รู้ได้ไง
ghost ไม่ใช่ ghost writing freezing เพราะว่าเมื่อกี้ต่ำต่ำเมื่อกี้อุณหภูมิสองเลย
เออใช่
เนี่ยหนึ่งแล้ว
ใช่ใช่ใช่
เลย
วิโซชิ
ของจริง
หากระดูกไหมมีกระดูกใช่ไหมพี่น้ำดำมือเปิดน้ำดำ
น่าจะเป็นผีเด็กนะอยู่ห้องเนี้ยโอเคผีเด็กเว้ย
เปิดน้ำเปิดน้ำ
ผีเด็กเว้ย
แล้วเปิดน้ำปิดด้วยดิ เปิดทิ้งทำไม
เอาน้ำน้ำดำไงพี่
อ่า quest น้ำดำอ่ะ
แป๊บนึงผม
ผีมันสามารถเปิดให้เราเองได้นะ เราไม่ต้องเปิดอ่ะ
เอา เอาไปแล้วเราเล่นเราก็เล่นตั้งนานเราก็เข้าใจผิด
แป๊บนึงเดี๋ยวผมเอาอันนี้ไม้เปื้อนมาเดินเวียนเทียนแป๊บ
ทูบใช่ปะ
ทำไมเครื่องผมมันไม่ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะ
ใช่ใช่ใช่นี่ไง
ตรงไหนพี่ตรงนี้เหรอ
นันละบันชาฟอร์ด ไอรอน
ใช้ยังไงนี่กดตัว F อ๋อโอเค
ตุ๊กตาน้อยหลังไหล
หากระดูกยังมีกระดูกอะ ก็เล่นด้วยนะเดี๋ยวผีมาหักคอเลยใช่ น้ำตาใครรักใครต้องผิด
ตาน้อยหลังไหล ต้องอาจได้ดัง
ที่ผ่านเคยเจ็บพอรักใคร
ก็มันจะเหมาะกับเป็น
เหนียดจิตใจยึดเหนี่ยวจิตใจ
แค่ไฟฉายม่วงมาบ้างอะ
พี่เต้ยไอ้ไม้แปดเปื้อนไม่ quest ไม่สำเร็จคืออะไรวะ
ถูก
smudge stick อะไรเนี่ย smudge stick สมู smart
กล้าขึ้นนี้ไปกล้ากล้าขึ้นนี้ไปกล้า
ทูบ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 
ก็เอาไปก็เมื่อกี้ไงสิ่งที่ผมเอามาอันนี้ไงพี่ใช่ป่ะอันเนี้ย
ไปกล้า
ซีเจพาไปทำมายังไงเมื่อกี้
หัวกล้า
ผมไปจุดในห้องแล้วก็เดินวนๆเอาพี่
กล้าไปไหน กล้าก้มเลย
โยนโยนโยน
เต้ยไฟแช็กอยู่นี่
จะจะอยู่ข้างบนเนี่ยกล้า
มันต้องทำไงอ่ะ
ไหนวะ
วนพูดเนี่ย
อ่าแล้วก็เอาเครื่องพูดมาด้วยแล้วก็เอาไฟฉายม่วงมาหน่อยดิ
เอามาแล้วเอามาแล้วผมอยู่ที่ผมผม
ปะ
เออเอาเครื่องสีม่วงขึ้นมาข้างบนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าปิดประตูเล่นจะทำ quest
อย่าเปิดประตู
ปิดปิด
มึงเปิดเต็มเต็ม
จะเปิดประตู
ใครมาเล่นประตู
ใครอยู่ข้างนอกอ่ะ เดินลงมาทำไมอ่ะ
ไอ้นนท์
แล้วมึงบอกมึงจะพูดกับผีแต่มึงเดินออกมาเนี่ยนะ
ไม่พูดแล้ว
เชี่ยนี่
เอาพูดแทนก็ได้ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอฟขึ้น
โอเค quest ผ่านแล้ว
เวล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 สี
อีเมลเลยห้า fingerprint โอเคชัดเจนชนะ
ไหนไม่เห็นรอยเลย ไหนไม่เห็นรอยเลย
เอานี่อะหลบดิ
แบนชี
กล้าหลบดิกล้า
จบละ
กล้าหลบ
โหเยี่ยบัญชี
ถ่ายติดแล้วเอ้ยไม่ติดโอเค บัญชีไม่ค่อยดุนะ
แน่ใจอ่ะ
เออบัญชีไม่ค่อยดุ
เดี๋ยวถ่ายติด dead body คืออะไร
เฮ้ย
อ๋อ
เออว่ะถ่ายติด dead body เฉิน
เดดบอดี้
ทิมหายแล้ว
พี่บอล
ถ่ายรูปผีแล้ว
แย่
อะไรพี่
ก็ถ่ายรูปน้ำดำ
โอ้ยแย่ละ
อยากจะทำ quest ต่อปะล่ะ
ทำดีอยู่แล้ว
มีภารกิจง่ายๆเอา
ปะ
เอาไว้
นั่นหนึ่งเดี๋ยวกูตุ๊กตาไปคืนน้องมาไปเหี้ยเดี๋ยวน้องกดอาห้าเล่นไฟทะเลน
เปิดดิ
กล้าเล่นกล้าเปิดไปได้ทำไมโอ้
นั่นหนึ่งเอาตุ๊กตามาคืนน้องแป๊บ
อ่ะ หิวมาก
Daniel Harris I I give
Daniel you are
your toy to you I I give
toy to you.
เอาเอา
toy to you
เอาเครื่องพูดไป
ไม่ต้องไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนนะเนี่ยกูพูดกูเล่นเล่นไปงั้นแหละโลเพ
โลพี
นี่มันน่าจะชอบมุมนี้
โลเปนโลเปน
เอาแล้วเดินตาม
พอมีพี่เต้ย
อะไรอะ
พอมีพี่เต้ยมากูรู้สึกว่า กูอยากให้ผี โผล่
Safe zone
กูอยากให้ผีโผล่
ทำไมคะ
Safe zone
ไม่รู้เวลาเล่นเล่นกับพวกมึงแล้วแบบ กูรู้สึกว่ากูจะต้องเป็นเป้าให้มันอะ แล้วกูจะต้องตายแน่ๆแล้วแบบตอนนั้นกูซื้อของมาเยอะมาก
อ๋อ Do something เสียงอะไรใครวะ ซีเจมานั่ง
พี่เต้ยตอนนี้ไม่ต้องดู something แล้วตอนนี้ไม่ต้อง show yourself อย่างเดียวแล้วพี่
อ่า อ่า
ปิดไฟปิดไฟทุกคนปิดไฟ
มันปิดไฟ
ใครปิดเครื่องอันนั้นน่ะ
โอเค
อย่าปิดเครื่องนะอย่าปิดอย่าอย่าปิดเครื่องนั้นอย่าปิดเครื่องนั้น
เฮ้ยอย่าปิด
ใครไปทำอะไรอ่ะ
เครื่องอะไรอ่ะ มันมันกระพริบเฉยๆมันกระพริบด้วยตัวของมันเอง หรือเปล่า
ใช่
เครื่องนั้นมันคือเครื่องอะไรอะพี่
ไม่รู้ไง ตอนนี้มึงซื้อมามันชื่ออะไรอ่ะ
ไลท์อะไรอย่าง
อ่าถ่ายน้ำดำได้หรือยัง
ยังเลย
หาห้องเถอะ
นี่ห้องนี้ไม่มีห้องน้ำ
อ่าเข้าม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 า
เดี๋ยว ปิดไฟ เฮ้ยอย่าปิด
อ่าปิดไฟปิดไฟ
ปีด
อ่าอ่า you are close
อุ้ยอี เมฟตรงนี้เฉย
you are close
สาม บอกแล้ว
do something อ่าน้ำดำแล้วเอาเลยเอายังไอ้เหี้ย
ยังยัง ปิดไฟอย่าอย่าไปปิดไฟ
Are you close
ไปอย่าไปดูอย่าดูน้ำดิอย่าดูน้ำ
นะหันหลังอะหันหลัง
Are you close
นนท์ที่เนี่ยเช็คชัวร์นี้วะ
Do something
เรามาเรามาบ้านนี้ทิชชู่ก็ยังอยู่เหมือนเดิมผีมันไม่เคยขี้เลย
Are you close กูไม่อยากพูดคนเดียวเลยกูแบบแม่งอันตรายต่อจิตใจมาก
ห้องอื่นก็มีนะพี่นะ
Are you close
วางลงพื้นเลยเครื่องพูดอ่ะให้นนท์พูด โอ้ยน้ำดำแล้ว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 
มันไม่พูด อ่าโอเคทายทาย
จะถ่ายนนท์
เอ้าเอ้า
เอาไปหาพ่อมึงอะ
มันทำอะไรของมัน
ถ่ายติดแล้วถ่ายติดแล้วไม่เป็นไร
เฮ้ย
ดูละ
อย่างน้อยก็ติดแล้ว ปิดน้ำซะเนี่ย
ไปดับเนี่ย
เฮ้ย พี่ผมเห็นเงาสะท้อนในกระจกแล้ว
ใช่ ใช่ไง
มันจะมันจะเห็นแค่เงาเพื่อนใช่ไหม
ใครรีบเดินออกชิบหายเลย
ค่ะ
แต่ทิ้งกูไว้ข้างในคนเดียว
ถ่ายน้ำดำแล้วก็ถ่ายรูปผีอีกอันนึงอะ
เขามีเราจะไม่ทิ้งกันนี่เราจะทิ้งกัน
เออแล้วเหลือถ่ายรูปผีอะ
ใช่
แล้วบอกว่าดีเจขยะ
อะไรนะสมองสมองพี่ซีเจขยะมึงพูดอะไรนะเมื่อกี้
มึงพูดอีกทีดิ
ไม่บอก
มึงบอกว่าสมองซีเจขยะเหรอ
ไม่ทำไมมันสิบค้างเลยอะเอาหายสิบค้างแล้ว
เออ มึงมึงจะข้ามไปแบบนี้ไม่ได้
อ่าอ่าอ่า
อะไรนะ
อ่าใคร กล้องในห้องใครปิดวะ
อยู่ๆก็ อยู่ๆก็ได้ interaction มาเว้ยพี่
กล้ากับนนท์ขึ้นไปเปิดกล้องในห้องให้หน่อยดิ
ไม่
พออีกแล้ว
A few moments later.
Show yourself เลย
เฮ้ยถ่ายถ่าย
แตก
มีคนตายแล้ว
มีคนแตก
อ้าย
มีคนแตก
ทำนี้เลย
เข้าไปรับ เข้าไปรับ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 มามาซีเจมา ถ่ายติดไหม
ถือไม้กางเขนไว้ถือไม้กางเขนไว้
โอ้ยเหี้ยไฟเหี้ยอะไรกูกูไม่ใส่หูฟังแล้ว
<laughs>
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครตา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 ย
จ้า
แล้วใครปิดประตูเนี่ย
ไม่ถ่ายรูปอ่ะ
ถ่ายไม่ทัน
คือใครใครเล่นประตูอยากรู้ว่าใครเล่นประตู เออ
ไม่ถ่ายรูปล่ะ
ถ่ายไม่ทัน
เอาแล้วไม่ถ่ายรูปกล้าล่ะ
ไปถ่ายดิ ผีก็ไม่ได้ถ่ายด้วย
ถ่ายไม่ทัน
เอา
ไอ้หน่วยหัวคนไอ้สัตว์
แล้วดูรูปที่ถ่ายพี่เต้ยดูรูปที่ถ่าย
การตายของกูมันเสียเปล่าอย่างนั้นหรือ ของของกูไม่นะ
ถ่ายไม่ทัน
ไปถ่ายแมปไปกล้องถ่ายรูปอยู่ที่ตัวกูอะเป็นศพแล้ว
มึงกลัวอะไรผีมันฆ่าไปแล้ว
ตี
อ๋อเดี๋ยวบอกแค่มันตายแล้วจะลงเข้าใหม่ เอาพวกพี่ไปแล้วกัน
ก็มันไม่ได้ออกมารัวๆเลยเข้าใจไหมมันแบบ มันคงจะไม่ฆ่าและฆ่าอีกเลยอ่ะ
ไปถ่ายรูป ถ่ายรูปศพอ่ากล้องกล้องนั้นกล้องนั้นหมดหรือเปล่าซีเจ
นี่ไง
หมดแล้ว
มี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 ศพผมอะศพผม
มีกล้องที่ไอ้ไอ้ก้าเนี่ย
หาเอ้ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ปิดเครื่องอันนั้นให้หน่อย
กลายเป็นเลย
พี่เต้ยจริงๆแต่จริงๆ dead body เราได้ตั้งนานแล้วนะ
ใช่ไม่เป็นไร ไปกันเถอะ
อืม
เลย
กลับบ้านเถอะพี่เต้ยผมว่า
ใช่ใช่เราสั่งไว้เอ้ยใครปิดประตูตามหลังอีกวะ
ซีเจ ซีเจ love you เว้ย
สรุปแล้วมันไม่ใช่ผีเด็กไอ้เหี้ยสรุปแล้วมันคือผีฆาตกรที่จะมาฆ่าเด็กเว้ยแต่ว่าพ่อแม่ของเด็กอะโหดเกิน
ใช่ปะปิดเถอะ
ฆ่าฆาตกรก่อน
ได้อะไรบ้างอะ
พี่ตี
ได้อะไรบ้างอะ
อันแรกปรับซ้ายหนึ่งที
พี่ตี พี่ตี
อันแรกปรับขวาหนึ่งทีเอ้ยอันที่สองปรับขวาหนึ่งทีแล้วก็ปรับไม่ใช่อีกทีอ่ะลงมาปรับขวา
Show yourself
ขวา
ไม่น่าพูดเลยว่าไอ้นี่ซีเจ
โอเคนั่นแหละอ่ะลงมา
Show yourself
นั่นแหละ
Donna Alice อุ้ยกราฟขึ้นสิบ
บ้านละ
เก้าเก้าเก้า
เก้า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 
เก้า
กูไม่น่าพูดว่าซีเจ love you เลยไม่ฆ่ากูเลยพี่หักคอดังก๊อปเลย
หักคออะไรมันมันมันปิดตามึงเว้ยมันมันปิดตามึง
ปิดแม่งปิดตาผมว่าอืมแม่งไหนกระชาก
มันเอามือปิดตาใช่มันเอามือปิดตาแล้วมันพาไปอยู่ห้องมัน
มันปิดตา
ขอบคุณที่รับชมนะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะครับผมแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณครับ